เราจะมาติดตามฟังเรื่องต่อไปจากสายของคุณซันครับคุณซันมาพร้อมกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตัวเองขณะที่ไปเข้าพักตอนไปประเทศเข้าพักที่หนึ่งก็แล้วกัน ตอนไปประเทศเกาหลีครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ5ปีที่ผ่านมามาพร้อมกับเรื่องกระเป๋าเดินทางมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่6กันเลยครับสวัสดีครับคุณซัน
สวัสดีค่ะ
ผมนึกว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงนะฮะ
ผู้หญิงค่ะ
คุณซันตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหน
ตอนนี้อยู่กรุงเทพแถวตลิ่งชันค่ะ
อยู่แถวตลิ่งชันนะ เอ๊ะคุณซันกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยัง
ค่ะ ยังไม่เคยค่ะ
ครั้งแรก แล้วปกติ
ใช่ค่ะ
ติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลัก
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลังเพราะปกติก่อนหน้านี้จะอยู่ที่เกาหลีค่ะ
อะไรอีกทีนะฮะอะไรนะฮะ
ปกติจะเป็นย้อนหลังค่ะเพราะว่าจะอยู่เกาหลีเป็นหลักเนาะ
อ๋อปกติเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
แต่ช่วงนี้ต้องลี้ภัยมาเมืองไทยก่อนตอนนี้เมืองไทยสบายใจสุดถูกไหมฮะ
ค่ะกลับพอดีว่ากลับมาหาคุณแม่พอดีแล้วพอดีเกิดเรื่องพอดีก็เลยอยู่ยาวเลยค่ะ
กว่าจะกลับไปได้อีกทีนึงก็โอ้โหไม่รู้เมื่อไหร่อะนะ
ค่ะ
นะครับมาคุณซันครับมาว่ากันถึงเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อ5ปีที่ผ่านมา
ค่ะเรื่องเกิดช่วงปลายปี 2015 ค่ะ ต้องเกริ่นก่อนเนาะว่าซันเป็นลูกครึ่งเกาหลี
ครับ
ป๊าเป็นเกาหลีค่ะพอดีเขามารับไปตั้งแต่ 2012 แล้วพอเรียนจบเรารู้สึกว่าที่บ้านผู้ใหญ่เยอะเราเลยรู้สึกว่ามันอึดอัด
ครับ
เราก็เลยคุยกับพี่น้องเราก็คือจะมี พี่ชายพี่สาวแล้วก็น้องชายว่าแบบ แยกตัวออกมาอยู่ข้างนอกกันให้ช่วยกันหาบ้าน
ครับ
เพื่อที่เราจะแยกออกมา
ครับ
ต้องการพื้นที่ส่วนตัวนะคะ
ครับ
แล้วประมาณผ่านมาช่วง1 เดือน เราก็เลยแบบ ที่เรามาบอกว่าได้บ้านแล้ว แล้วก็ไปดูกับพี่สาวแล้วแล้วจ่ายเงินซื้อบ้านแล้วแล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยมันได้ยังไงเพราะว่า เราเป็นคนเข้าไปอยู่แต่ทำไมเราไม่ได้ไปดูบ้าน
หมายถึงว่าเขาซื้อเลยฮะบ้านหลังเนี้ย
ใช่ค่ะคือต้องอธิบายแบบบ้านมันเป็นของที่เกาหลีอะค่ะ
ครับ
มันจะเป็นคล้ายๆอพาร์ตหรืออพาร์ตเมนต์นะคะถ้าเปรียบเทียบกับที่ไทยอะนะคะ
อ๋อ
จะเป็นทำนองนั้นนะคะเป็นห้องอะค่ะ
ฮะ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยอยากได้แต่ทางญาติเนี่ยตัดสินใจคือไปซื้อโดยที่ไม่ได้ปรึกษาเราไม่ได้ไปดูด้วยนะว่าเฮ้ยห้องนี้มันจะโอเคหรือเปล่า
ใช่ ค่ะ
ครับ
ก็คือเราก็แบบตกใจมากแล้วก็โมโหมากเขาบอกว่าแบบยังไงเขาก็ต้องไปอยู่ด้วยเพราะว่าตอนนั้นเรายังเด็กนะคะ
อืม ครับ
ค่ะก็เลย พอถึงแบบ เขาบอกซื้อแล้วเราก็เลยตัดสินใจบอกว่าเอ้ยช่วยพาเราไปดูบ้านหน่อยอย่างน้อยเราขอดูก่อนที่เราจะเข้าไป
ครับ
อยู่ พอเราไปถึงนะคะ มัน เริ่มจากการที่เราเข้าไปตรงนั้นนะคะมันเป็น
ครับ
อยู่ชั้นใต้ดินนะคะ
อืม
อพาร์ตเมนต์เนี้ยค่ะมันชั้นใต้ดินก็คือเปิดหน้าต่างออกมาค่ะจะเห็นเป็นวิวพื้นนะคะเวลามีคนเดินก็คือจะเห็นเท้าอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องที่เราได้เนี่ยหมายถึงว่ามันอยู่ชั้นใต้ดินคือมันอยู่ต่ำกว่าพื้นน่ะเหรอ
ใช่ค่ะก็คือครึ่งหนึ่งของตัวห้องอะค่ะอยู่
อ่า อ่า
ข้างล่างพื้นพอเราเปิดหน้าต่างมาจากปกติถ้าอยู่ชั้นบนเราจะเห็นเป็นท้องฟ้าเป็นหลังคาบ้าน
อ่า อ่า อ่า
แต่อันนี้คือเราจะเห็นเป็นพื้นนะคะ
อ่าผมนึกถึง
ถ้ามีคนเดินเราก็จะเห็นเท้าคนนะคะ
ผมนึกถึงหนังเรื่องปรไซต์ปรสิตอะอย่างนั้นเลยป่ะเคยดูป่ะ
คล้ายๆทำนองนั้นนะคะ
อ่าอ่าอ่านึกออกนึกออกเออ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 
ค่ะ
ครับครับ
พอเราไปถึงเราก็เลยเปิดประตูเข้าพอเราเริ่มเปิดประตูเข้าบ้าน
ครับ
ตรงประตูบ้านเนี่ยค่ะของเกาหลีถ้าหลายๆคนเคยดูซีรีส์หรือว่าดูพวกการ์ตูนจะนึกออกว่ามันจะเป็นที่พักรองเท้าอะค่ะนึกออกไหมจะเป็นทางต่างระดับ
อ่า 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 ครับ
สำหรับเข้าบ้าน
อืม
ค่ะ พอ ถึงตรงนั้นขวามือเป็นห้องนึงเราก็เลยเปิดเข้าไปดู
ครับ
เพราะเราอยากรู้ว่า เนี่ยบ้านที่เราจะต้องมาอยู่มันจะมีอะไรบ้าง
อืม
เราก็เริ่มไล่ดูตั้งแต่ห้องแรกพอเปิดไปเราเห็นเป็นเตียงไม้สองชั้น
อืม
เราก็แบบมีเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยเป็นเตียงไม้สองชั้นเหมือนแบบ
อืม
เคยเห็นที่เป็นเตียงเด็กนอนไหมคะ
ครับ
แต่ว่าเป็นไซส์ผู้ใหญ่อะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็มีบันไดปีนลงโอเคเราเห็นว่าอันนี้มีเตียงนะเราก็เลยปิด
อืม
เราก็เลยเดินถัดมาอีกห้องนึง เป็นห้องของที่เราดูว่าแบบ น่าจะเป็นห้องนอนอีกห้องนึงแหละพอเราเปิดเข้าไปปุ๊บ
ครับ
เราตกใจมากค่ะเพราะว่าแบบเฮ้ยทำไมมันมีกล่องที่เป็นกล่องกระดาษอะค่ะจำนวนมากอยู่ในห้องนี้
อ่า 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 อ่า
พอเราเข้าไปใกล้แล้วเราเปิดไปดูเราเจอเป็นเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้
อ่า
พวกแบบ เสื้อผ้าผู้หญิง อะไรพวกนี้ค่ะ
อ่า ฮะ
อยู่ในกล่องที่ค่อนข้างสูงคือสูงเกินหัวค่ะ
คือหมายถึงว่าอาจจะเป็นของเจ้าของเก่า
ใช
อื่มอืมอืมอืม
ค่ะ เราก็เลยแบบตกใจแล้วเราก็บ่นกับน้องชายที่มาด้วยแหละพี่ชายว่า ทำไม
อืม
เขาถึงแบบ ไม่เอาของออกไปด้วย
ครับ
ทิ้งไว้ทำไม
อืม
อะไรอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เลยเดินออกมาก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ
ครับ
ถัดออกห้องนี้จะเป็นห้องน้ำถัดจากห้องน้ำจะเป็นห้องโถงใหญ่ๆเป็นเหมือนห้องโถงกว้างๆค่ะมันเชื่อมกันเลย
อืม ครับ
ค่ะแล้วในห้องโถงเนี้ยมีเฟอร์นิเจอร์และเรา ก็เจอกระเป๋าเดินทางใบหนึ่งสีดำที่เป็น ไซส์ขนาดกลางๆเป็นเหมือนกระเป๋าผ้าค่ะ
อาๆ
ที่แจ็คพอนึกออกไหมคะ
อาๆนึกออก
ที่เป็นกระเป๋าผ้าสีดำอะค่ะ
อืมกระเป๋าเดินทางครับ
เราก็แบบ ค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบ สงสัยเขาไม่เอาอะไรไปเลยหรือเปล่ากระเป๋าเขาก็ทิ้งไว้นี่
เออ
พอถัดจากห้องนั้นก็จะเป็นห้องครัวแล้วพอหันหลังไปก็จะเป็นห้องซักผ้าค่ะ
ครับ
หลังจากวันนั้นกลับมาเราก็ยังเฉยๆเราก็บ่นกับพี่ชายว่าทำไมเขาไม่เคลียร์ห้องไม่เคลียร์บ้านให้เรา
อืม
พี่ชายก็แค่ยิ้มยิ้ม
ครับ
เราก็แบบโอเคไม่เคลียร์เดี๋ยวไปเคลียร์เองก็ได้ ผ่านมาประมาณ 2-3 วันเราก็เลยคุยกันว่าแบบเก็บของแล้วนะเตรียมย้ายเข้าไปอยู่
อา ครับ
ทุกคนโอเคพอถึงวันที่เก็บของย้ายเข้าไปอยู่ ย้ายเข้าไปช่วงบ่ายค่ะ ก็เก็บกวาดเช็ดถู เอาของมากองกันแล้วก็ย้ายของเข้า
ครับ
วันนั้นตอนเดินเข้าไปอีกกระเป๋าสีดำเนี้ยค่ะยังอยู่ที่เดิมนะคะมันอยู่ติดกับผนังที่เดิม
อืม ครับ
แต่พอเราถึงเวลาเก็บของเราก็ทยอยกันเก็บของพอ เดินออกมาอีกทีนึงนะคะ
อืม
คือเราเหมือนกับเคลียร์ของเก่านะคะแล้วก็ จะเรียกว่าอะไรจะเก็บไปทิ้งไปแยกขยะเอาไว้บริจาคอะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับ
เดินออกมาอีกทีคือเราไม่เห็นกระเป๋าใบนี้แล้วอะค่ะ
หายไป
ใช่ค่ะเราก็แบบ
เออ
โอป้าอยู่เอาไปไหนหรือเปล่า
เออๆ
อะไรอย่างเงี้ยถามคนในบ้านไม่มีใคร เอาไปไหนเลยค่ะ
ครับ
ถามน้องชายน้องชายก็บอกฉันก็เห็นแต่ว่าแบบ ทำไม มันไม่อยู่แล้วถ้าไม่มีใครเอาไป
อืม ครับ
วันนั้นก็ ไม่ได้อะไรก็ คิดว่าคงไม่มีอะไรอะค่ะบ้านเราเพิ่งซื้อเนาะ
อืม
ถึงแม้มันจะไม่ใช่มือหนึ่งก็ตาม
ครับ
เราก็แบบ เคลียร์ของจัดของพอตกดึก ช่วงที่จัดของอยู่
อืม
จัดเสร็จปุ๊บเราอาบน้ำจะนอนแล้วค่ะ กำลังจะหลับแล้วอยู่ดีๆเราได้ยินเสียงกระเป๋าลากเหมือน
เออ
ลากอะค่ะลากวนๆอยู่
ครับ
ใกล้ๆตัว
อา
แบบ คือที่ห้องเนี้ยค่ะมันเป็นเชิงแบบคล้ายๆไม้บาเก้อะค่ะเพราะว่าข้างล่างมันต้องเป็นฮีตเตอร์ถูกไหมคะ
ครับ เออ
เวลาเปิดในบ้าน
ๆครับ
มันก็เลยจะค่อนข้างเสียงดังมันเป็นเสียงแบบคลือคลือคลืออย่างเงี้ย
เออ เออ
ทั่วบ้านเลยค่ะ
ครับ
เราก็แบบพี่ชายทำอะไรหรือเปล่าพี่สาวทำอะไรหรือเปล่าสงสัยเก็บของกันไม่เสร็จเพราะห้องที่เรานอนอยู่มีแค่เรากับน้องชายในเมื่อน้องชายเราหลับไปแล้ว
ครับ
เราก็แบบไม่คิดอะไรหลับไปวันนั้นผ่านไปค่ะก็หลังจากนั้นไม่มีอะไรอีกเลยจนถึงประมาณช่วงหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป
อา ครับ
มีอยู่วันหนึ่งเรากลับบ้านดึกค่ะหลังจากทำพาร์ทไทม์
ครับ
อาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนแล้วเพราะว่าเช้าเราต้องไปเรียนต่อ
อา
มีพี่ชายน้องชายพี่สาวนั่งกินข้าวกันอยู่เราก็แบบเข้าไปอาบน้ำเป็นห้องน้ำกลางอะค่ะ
ครับ
อาบอยู่ดีๆมันเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะแต่ว่าเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยมันจะไม่เป็นเหมือนของที่ไทย
ครับ
คือมันจะอยู่ใต้ดินนะคะ
อืม
แบบเราเปิดเครื่องทำน้ำอุ่นอาบตามปกติอะค่ะ
ครับ
เปิดน้ำร้อนอาบไป มันก็ร้อนปกติอยู่ดีๆสักพักไฟดับค่ะ
อาๆ
ในห้องน้ำไฟดับแล้วน้ำอุ่นกลายเป็นน้ำเย็นที่แบบเย็นจัดๆอะค่ะ
ครับ
แล้วความรู้สึกตอนนั้นคือเรารู้สึกแบบระแวงอยู่แล้วเพราะว่าเราเพิ่งมาบ้านใหม่
อืม
แล้วมีความรู้สึกทุกครั้งที่อาบน้ำเนี่ยเหมือนมีคนมาอยู่ด้วยตลอดเวลาคอยยืนอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบเออเราคิดไปเองหรือเปล่า
ครับ ครับ
แล้วพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เราก็แบบ กำลัง ใส่ผ้าขนหนูและจะไปตามพี่ชายแล้วอยู่ดีๆมีเสียงว่าอมมา
อืม เสียง
เป็นเสียงแบบเหมือนเด็กผู้ชายอะค่ะ
อา อาๆ
เราก็แบบตกใจมากแต่พอเรามองออกไปข้างนอก
เสียงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะช้าๆเสียงพูดว่าอะไรนะครับ
ค่ะ เสียงพูดว่าอมมาแปลว่าแม่ค่ะ
แปลว่าแม่
ใช
เออๆๆๆ
่ เป็นเหมือนเสียงและเรียกแม่ค่ะดังลั่นมากเลยค่ะ
ครับ อา
เราก็แบบมองออกไปข้างนอกแล้ว
เออ
ก็แบบ เอ้ยแต่ข้างนอกไฟไม่ดับนะ
ครับ
ข้างนอกแบบคือลอดออกมาคือมันมีแสงไฟค่ะ พอได้ยินเสียงนั้นนะคะซันรีบเปิดประตูแล้วซันวิ่งเลยค่ะ
เออ
แล้วก็วิ่งไปหาพี่ชายว่าแบบยู ในห้องน้ำไอ้อะไฟมันดับน้ำมัน เครื่องทำน้ำร้อนมันเสียหรือเปล่า
ครับ
พี่ชายเลยเดินมาดูให้ค่ะสรุปพอพี่ชายกลับมาทุกอย่างกลับเป็นปกติค่ะ
อา
เป็นปกติแบบที่ว่าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะน้ำก็เปิดร้อนได้ตามปกติ
ครับ อา
ไฟปิดเปิดปิดเปิดก็ดับปิดตามปกติค่ะ
ซึ่งไฟส่วนอื่นๆของห้องที่เราพักอาศัยอยู่ไม่มีส่วนไหนดับเลย
ใช่ค่ะคือติดหมดเลยค่ะ
เออ เออๆๆ
มันดับแค่ห้องนั้นค่ะ
ครับ
เราก็เลยหลังจากนั้นเราก็เลยเวลาอาบน้ำเราจะให้แบบไม่พี่ชายน้องชายก็พี่สาวมาคอยยืนเฝ้า
อืมๆ
ระแวงไปแล้วกลัวไปแล้วอะค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็แบบผ่านมาจนถึงวันสิ้นปีค่ะ
อืม
วันสิ้นปีนี่คือจะมีเลี้ยงฉลองกัน
ครับ
เราจัดปาร์ตี้เล็กๆในห้องก็จะมีดื่มแอลกอฮอล์
อืม
กินข้าวกันกินขนมกันตามปกติเราเพื่อนเราน้องชายเราเอาเพื่อนมาด้วย
ครับ
แล้วเพื่อนน้องเราเป็นคนไทย ที่มาจากประเทศไทยอะค่ะ
อืม
พอมันมีเรื่องที่เราไม่เข้าใจอยู่แต่ว่าก็จำมายันทุกวันนี้คือพอเริ่มเปิดขวดแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วอยู่ดีๆเขาบอกว่าต้องเอาไปเทที่พื้นก่อน
อืม
ปากขวด ทุกวันนี้ซันยังไม่เข้าใจเลยค่ะว่ามันหมายความว่าอะไรแต่เขาบอกว่า
อืม
เท ให้เจ้าที่อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่เป็นความเชื่อเป็นความเชื่อ
ใช่ค่ะแล้วคือเขาเปิดทุกขวดที่ต้องกินวันนั้นเราเทหมดเลย
ครับ อืม ครับ
มันก็แบบมันจำเป็นด้วยหรอมันหมายความว่าอะไรเรายังทำความเข้าใจกับมันไม่ได้แต่คือเราโตที่ไทยไงเราเชื่อว่าแบบ
ครับ
ถ้าให้เจ้าที่อย่างเงี้ยเราก็มีความเชื่ออยู่นะ
อืมอืม
โอเคแต่พอหลังจากที่เขาเทไปแล้วอะค่ะ
ครับ
เราอะนั่งพิงกำแพงแล้วตรงกำแพงเนี้ยมันเป็นหน้าต่างค่ะ
อ่า
หน้าต่างมันเป็นบานเลื่อนที่เป็นกระจกมัวๆค่ะ
ครับ
เขาเทตรงนั้นแหละค่ะ พอเทเสร็จปุ๊บเขาปิดหน้าต่าง
อืม
เราก็แบบนั่งกินตามปกติ กินไปแล้ว
อืม
สักพักหนึ่งเรารู้สึกเหมือนมีคนนั่งมองอยู่ข้างหลังอะค่ะตรงหน้าต่าง
ครับ
มันเป็นความรู้สึกหนึ่งอะค่ะเหมือนว่ามีคนอยู่ข้างหลังอะที่แจ็คเข้าใจไหม
อืมอืมอืมเป็นความรู้สึกเข้าใจ
มันก็เลยแบบ โอ้คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
อืม
อาจจะมีคนเดินหรืออะไรแบบเนี้ยเราก็แบบพยายามคิดในแง่ดีเข้าไว้
ครับ
เราก็ไม่ได้คิดอะไร เสร็จแล้วถึงเวลาต้องแยกย้ายก็คือเลยเที่ยงคืนไปแล้วเขาดาวกันเสร็จ
ครับ
พี่ชายกับพี่สาวขอตัวไปเคลียร์งานที่ค้างไว้ต่อ
อืม
ก็โอเคเรากับน้องเข้าห้องนอน
ครับ
เราหลับไปได้แป๊บหนึ่ง แล้วอยู่ดีๆเหมือน ได้ยินเสียงน้องชายเรียกอะค่ะว่าแบบ
อ่า
นีน่าก็คือแบบ ใครอยู่ในห้องไม่รู้
อ่า
อะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยลืมตาขึ้นมา
ครับ
แล้วพอเราลืมตาปุ๊บเรานอนอยู่ชั้นบนนะคะบนเตียงนะคะเตียงไม้
ครับ
อยู่ชั้นที่สองเราลืมตาขึ้นมาเราเห็นเด็กผู้ชายนั่งยองๆแล้วก้มหน้ามาหาเราอะค่ะ
อ่า อ่าอ่า
คือมันเป็นเตียงไม้ใช่ไหมคะแล้วคือหัวนอนอะมันเป็นไม้แผ่นเล็กๆเองอะค่ะ
นั่งนั่งอยู่ อืม ครับครับ
เพราะมันเป็นเตียงสองชั้นซันอยู่ชั้นบน
อ่า อ่า
เขานั่งยองๆแล้วมองลงมาค่ะ
เขานั่งอยู่บนหัวเตียงเราถูกไหม
มองลง ใช่ค่ะนั่งอยู่บนหัวค่ะ
อ่าอ่า ครับ
แล้วนอนลงแล้วคือมองลงมาตรงหน้าเรา
อ่า อ่า
ฉันตกใจมากค่ะฉันหลับตาแล้วคุมโปงเลย
ครับ
คือเป็นความคิดสั้นๆที่ว่าแบบอย่างน้อยหนีได้แป๊บนึงก็ยังดี
อืม
เราก็เลยพลิกตัว แล้วก็ ลุกขึ้นมาเพื่อแบบไม่ให้เห็นเขาเพราะเขาอยู่บนหัวไง
ครับ
เราก็เลยตะแคงตัวแล้วก็ลุกขึ้นมาเตรียมจะลงก็คือหันหลังแล้วก็เกาะ
อืม
ราวบันไดอะค่ะ
ครับ
ของเตียงลงมาพอเราเหยียบพื้นเท่านั้นละค่ะ เหมือนแบบเราห้องเรามันไม่เหมือนเดิมเหมือนมันแบบ
อืม
มีเตียงซ้อนกันอยู่อะค่ะ
ครับ
อีกฝั่งหนึ่ง
อา
แล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่
อา
พร้อมกับกระเป๋าใบหนึ่ง
เฮ้ย
เป็นกระเป๋าใบที่เราเห็น
ไอ้กระเป๋าลากกระเป๋าเดินทางอะนะ
ครั้งแรกที่เรามา ใช่ค่ะทุกวันนี้ยังจำหน้าน้องผู้ชายคนนั้นกับทุกเหตุการณ์เนี้ยจำได้แม่นเลยเพราะว่ากระเป๋าเดินทางเป็นไซส์กลางสีดำแล้วก็ขอบที่เป็นสีแดงอะค่ะ
เออ อา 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 ครับครับ
ค่ะแล้วคือเด็กคนยืนอยู่แล้วก็แบบเขาพยายามไล่เราว่าแบบ ออกไปจากบ้านฉัน
เออ
ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นี่บ้านแม่ของฉันคืออารมณ์ตอนนั้นซันก็ยังแบบ
เออ
งงๆแล้วซันก็เลยเถียงเขาไปว่า ทำไมฉันต้องออก
อืม
นี่บ้านฉัน
ครับ
ฉันซื้อแล้ว คือไม่รู้ไปเอาความกล้าจากไหนเนี่ยค่ะแต่ยืนเถียงกับเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อาๆครับ
เถียงย้ำอยู่ที่เดิมเนี่ยค่ะว่าเนี่ยบ้านฉัน
อืม
ฉันซื้อแล้วเขาแบบออกไปจากบ้านนะนี่ บ้านแม่ฉัน
อา
นี่ที่ของแม่ฉันออกไป ออกไปเลยอะไรแบบนี้คือเขาไล่แบบคือไล่อะค่ะเสียงดังมาก
ครับครับ อืม
เราก็แบบตอบไปอย่างมั่นใจว่านี่บ้านฉันฉันซื้อแล้วเขาก็แบบ
ครับ
เนี่ยที่ของแม่ฉันฉันก็เลยถามไปว่าไหนล่ะแม่เธอถ้านี่บ้านแม่เธอเธอก็ไปเอาแม่เธอมายืนยันสิ
อาๆ อา
เขาก็ชี้ไปที่กระเป๋าค่ะ
อา
ฉันก็ยังย้ำอีกไหนล่ะแม่เธอฉันเห็นแต่กระเป๋า
อา
เขาก็แบบ นี่ไงแม่ฉันแม่ฉันอยู่นี่เนี่ยบ้านฉันบ้านแม่ฉันออกไป
เฮ้ย เฮ้ย อาๆ
แล้วสักพักกระเป๋ามันเปิดออกมาค่ะ
เออ
มันสภาพที่เห็นตอนนั้นนะคะ มันเป็นเศษกระดูกอะค่ะเหมือนแบบที่มันแตกๆอะค่ะแล้วก็มีคราบเลือดที่แบบ
เฮ้ย อา
ติดกระเป๋าที่มันแห้งแล้วค่ะมันจะเห็นเป็นคราบๆแล้วก็มีเศษชิ้นเนื้อเล็กๆเล็กๆติดเหมือนแบบกระเป๋ามันเลอะมากเลยอะค่ะ
อา อา
ข้างในเราก็แบบไหนละแม่เธอคือเรายังแบบ
ครับ
ยังยืนยันอยู่ว่าไหนอะแม่เธอ
อา
เราก็แบบ เนี่ยบ้านฉัน
ครับ
เธอแหละต้องออกไป เข้ามาได้ยังไง
อืมๆๆ
เขาก็แบบ นี่บ้านแม่ฉันออกไป
อา
ฉันไม่ให้อยู่ที่นี่อะไรแบบเนี้ยก็คือแบบไม่ให้อยู่ต้องออกไป
ครับ อืม
ฉันก็แบบ ยังเถียงอยู่อย่างเงี้ยค่ะรู้สึกความรู้สึกคือเถียงนานมากค่ะวนอยู่ที่เดิม
ครับ อา
แล้วมันถึงจุดหนึ่งที่น้องเขาพูดว่า นี่ไงแม่ฉันแล้วคือเขาตะโกนดังมากอะค่ะ
อา
แล้วอยู่ดีๆในกระเป๋าเราเห็นเป็นเหมือนแบบภาพแบบเหมือนคนที่แบบ
อ่า
เรียกว่าอะไรชิ้นเนื้อแบบอยู่แยกชิ้นกันนะคะที่อัดอยู่ในกระเป๋าเป็นภาพแบบ
ครับ อืม
ภาพทีวีไม่ชัดอะค่ะ
ครับครับ
เราฉันไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ว่ามันเป็นภาพประมาณนี้ฉันก็เลยรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้วฉันก็ได้ฉันไม่อยู่ก็ได้ฉันไปเองแต่ฉันขอถึงตอนเช้า
อ่า อ่า อ่าอ่า ครับ
เพราะว่ามันยังดึกอยู่ฉัน
อืม
ไม่อยากออกไปตอนนี้
ครับ
แล้วพอพูดเท่านั้นอยู่ดีๆเขาหายไปค่ะฉันก็เลยกลับขึ้นไปบนเตียง
อืม ครับ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มาเล่นพยายามทักหาคนรู้จัก
อืม
พอดูเวลาแล้วมันอยู่ประมาณแค่ประมาณ 2:00 นะคะ
ครับ
ก็แบบทักหาแม่ที่ไทย
อืมอืม
ทักหาเพื่อนทักหา ทุกคนที่จะทักได้แต่ไม่มีใครตอบเลยค่ะก็เลยพยายามนั่งเล่นดู YouTube ไปเรื่อย
ครับ
คือนอนเล่นไปสักพักหนึ่งอะค่ะอยู่ดีๆมันมีเสียงดังแบบ อ้า ปัง
อืม
แล้วก็เป็นเสียงแบบคือคึกคึกแล้วก็คือมาอยู่หน้าห้อง
อ่าอ่า ครับ
นอนเราพอดีแล้วก็เป็นเสียงอย่างเงี้ยค่ะคือคึกคึกแล้วก็คือเรารู้ว่ามันเป็นเสียงลากกระเป๋าอะพี่แจ๊ค
อ่า อ่าอ่าเสียงลากกระเป๋าทีเนี้ยมันมาอยู่หน้าห้องแล้วนะ
ใช่
เออเออเออ
มันอยู่หน้าห้อง
เออ
คือมันเป็นเสียงลากกระเป๋าที่แบบ
ครับ
จากหน้าประตูบ้านอะพอห้องเราอะมันอยู่ติดกับประตูบ้านอะมันเลยได้ยินชัดมาก
อืมอืม ครับ
แล้วก็มันมีเสียงที่ขึ้นมาตรงที่พักรองเท้าด้วยอะค่ะ
อืมอืม
จากตรงนั้นเรามาอยู่อย่างเงี้ยอยู่หน้าห้องจนถึงประมาณช่วงน่าจะประมาณ
ครับ
5:00 ได้
ครับ อืม
หลังจากนั้นพอพระอาทิตย์ขึ้นสักประมาณช่วงโมงกว่าๆซันหยิบกระเป๋าตังโทรศัพท์ซันวิ่งออกจากบ้านเลยค่ะ
อ่า อ่า ครับ
แล้วก็ไม่กลับไปที่บ้านหลังนั้นอีกจน
อ่า
ช่วงหนึ่งอะค่ะเราก็เลยยอมบอกโอป้าบอกพี่ชายบอกน้องบอกคนในบ้านว่าแบบ เราอยู่ไม่ได้นะ
ครับเราเจอแบบเนี้ย
ขอกลับมาอยู่ที่บ้าน
อืมอืมอืม ครับ
แล้วเขาก็แบบทำไมเราก็เลยอธิบายให้เขาฟังเขาก็เลยแบบ
อ่า
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วเราก็บอกว่าช่วยเก็บของเราออกมาให้หน่อย
ครับ อ่า
ได้ไหมเขาก็สรุปแล้วเขาก็เลยย้ายออกกันหมดเลยค่ะ แล้วก็ประกาศขายบ้านนั้นไปซะ
เฮ้ยขายเลยเหรอ
ใช่คือขายเลยคือเอาจริงๆอยู่ไม่ถึงเดือนด้วยค่ะ
อ่า
ขายเลยค่ะ
ทำไมเขายอมขายง่ายจังเลยอ่ะหรือว่าเขาเจอ
เขาคือต้องบอกก่อนว่าในบ้านอะซันอะมีเซนส์แล้วก็เป็นน้องชายที่มีเซนส์ตั้งแต่เด็ก
ครับ อืม อ่า อ่า
คือจะเห็นอะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะจะค่อนข้างแบบ
ครับ
จะชินก็ไม่เชิงชินจะกลัวก็กลัวค่ะ
อ่า อ่า ครับ
แต่ว่าพวกพี่ๆเขาก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าแบบ ถ้าน้องทักเนี่ยแต่ว่าแบบ
อ่า
มันต้องมีอะไรนะอะไรแบบเนี้ยน้องอยู่ไม่ได้ก็คือน่าจะอยู่ไม่ได้
อ่า ฮะ เดี๋ยวนะคุณซันครับไอตอนที่เข้าไปอยู่ในบ้านแล้วอ่ะโอเคเราไปเจอข้าวของเครื่องใช้ของเจ้าของเก่าอ่ะณตอนนั้นน่ะสมาชิกในบ้านหรือว่าพี่ๆเขาไม่ขนออกไปทิ้งเหรอฮะ
เขาก็ ค่ะ ผลค่ะก็คือช่วงที่เก็บของนะคะ
อ่า อ่าอ่า
ที่ซันบอกว่าเราจะออกมาดูแล้วเก็บของออกไปทิ้งแล้วก็แยกบริจาคอะค่ะ
อ่า ครับ อ่าเดี๋ยวนะ
อันนั้นก็คือช่วงที่ไม่เจอกระเป๋าแล้วแล้วเราก็แยกของทิ้งแล้วแล้วก็เอาไปบริจาคแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็มารู้ได้ตอนท้ายว่าหลังจาก
อ่า
ที่ออกมาแล้วคือซันอะไปตามสืบเรื่องคือไม่ได้เชิงสืบอะค่ะแค่ไปถาม
ครับ
ฮันมอนี่คือแบบคนแก่แถวๆนั้นนะคะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ว่าแบบ แถวนี้เคยมีเรื่องอะไรไม่ดีหรือเปล่ามันไม่ใช่ในตัวเมืองอะค่ะมันออกจากเมืองมานิดนึง
ครับ อืม ครับ
แต่มันก็ไม่ได้ไกลมากมันเป็นที่ค่อนข้างชนบท
เขาว่ายังไง
เรา เขาบอกว่าแถวนี้เคยมีเรื่องไม่ดีเขาก็เลยถามว่า
อืม
ไปเจออะไรมา
อ่าอ่า
เราก็เลยเล่าให้เขาฟังเขาก็เลยแบบอุทานแบบ ยังอยู่อีกหรอยังมีคนเจออีกหรออะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่า ครับ
ก็คือจริงๆเขาบอกว่ามันเคยมีข่าวว่ามีครอบครัวหนึ่ง
อ่า
สามีฆ่าหันศพภรรยาแล้วเอาไปทิ้งไว้บนภูเขาที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วเหมือนกับอยู่ดีๆลูกก็หายสาบสูญไป
ครับ
ก็คือจากที่เด็กเคยอยู่กับพ่อค่ะ
อืม
ก็กลายเป็นแบบอยู่กลายเป็นพ่ออยู่คนเดียวแล้วก็
ครับ
ไปเจออีกทีก็คือเหมือนกับ เป็นศพเด็กอยู่บนภูเขาแล้ว
อ่า
อือฮึแล้วก็เจอกระเป๋าเดินทางใบนี้ค่ะ
ฮะ ครับ
อยู่บนภูเขาพร้อมกับ
อ่า
ซากศพพวกแบบเป็นฆ่าหันศพอะค่ะที่แบบเป็นเละๆหน่อยอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า ครับ อ่าอ่า
ถ้าช่วงนั้นอาจน่าซันว่าน่าจะมีข่าวอยู่ที่ไทยแต่ซันระบุปีไม่
ครับ
แน่ชัดอะค่ะ
อ่าแล้ว
เพราะว่าเกาหลีมีฆ่าหันศพเยอะมากจริงๆ
อืม ครับแล้วไอ้กระเป๋าตอนที่เราเห็นอยู่ในบ้านอ่ะสรุปคือเห็นจริงๆหรือมันเป็นภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาจากสิ่งลี้ลับ กระเป๋าใบเนี้ย
เราเห็นคือเห็น
อ่า
นะเห็นค่ะแต่เราไม่เดินไปจับเราก็ไม่ได้เอะใจอะไร
อืม
แล้วเราก็แบบของคนเก่าหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะเราก็คิดว่าน่าจะเป็นทำมาจากเด็กคนนี้ค่ะเพราะเป็นการห่วงบ้านหรือเปล่า
อ่า แต่เฮ อืม อ่า
เพราะตึกที่อยู่อะค่ะมันไม่ใช่ตึกใหม่
แล้วคนอื่น เดี๋ยวนะ โอเคอันนี้เข้าใจ แล้วสมาชิกในบ้านคนอื่นเห็นกระเป๋าใบนี้ไหมครับ
คนที่เห็นมีแค่น้องชายค่ะแต่ว่าพวกพี่ๆก็จะมีแค่แบบบ่นว่าแบบรู้สึกแปลกๆเหมือนมีคนมองอยู่แต่เขาไม่ได้อะไร
อ๋อโอเค อืม สรุปคือพี่ๆเขาไม่เห็นกระเป๋าใบนี้ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ผมถามไม่ใช่อะไรคือโดยปกติเนี่ยถ้าเป็นคนปกติทั่วไปอ่ะอย่างเป็นผมจะเปิดไงเพราะว่ามันคือของที่อยู่ในบ้านว่าไอ้กระเป๋าใบนี้มันใส่อะไรอยู่
ค่ะ
ถูกไหมแต่ถ้าไม่เห็นเนี่ยเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยมันอาจจะถูก
ค่ะ
สร้างภาพขึ้นมาเพื่อให้คนมีเซนส์เห็นเท่านั้นว่าเนี่ยฉันเนี่ยคือเจ้าของบ้านหลังนี้ฉันทำให้เห็นว่าไอ้กระเป๋าใบนี้มันอยู่ในบ้านนะแต่คนปกติทั่วไปที่ไม่มีเซนส์อาจจะมองไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนะฮะเท่ากับว่าอยู่ได้ไม่ถึงเดือนแล้วประกาศขายไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขายได้ยัง
ขายได้ ประมาณ 2-3 เดือนขายได้แล้วค่ะแล้วเรามารู้ทีหลังว่าพี่เราซื้อมาในราคาค่อนข้างถูกกว่าปกติแต่เขาไม่ได้บอกราคาเรา
อ่า อ่า อ่าแล้วขายในราคาถูกเหมือนกัน
ใช่ก็ซื้อมาเท่าไหร่ก็ขายไปเท่านั้นนะคะ
อืม ผมว่าด้วย location ด้วยหรือเปล่าคุณซันที่มันต้องขายถูกเพราะมันดูเหมือนว่ามันอยู่ต่ำกว่าพื้นดินไง
ก็เป็นไปได้ค่ะแต่ว่า
อ่า
จะเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
มันอยู่ต่ำกว่าพื้นดินแต่ว่าห้องทุกอย่างคือมันเป็นห้องใหญ่อะค่ะ
ครับ
ครอบครัวใหญ่ๆอยู่ได้เลยแล้วก็
อืม
มันเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์ที่เข้าไปแล้วข้างในมันดูใหม่เสมอเป็นห้องที่ดูใหม่เสมอแต่ว่าข้างนอกอะเป็นตึกเก่า
ครับ อืม อืมอืม
อ่าฮะแล้วก็แถวนั้นอะเป็นที่ค่อนข้างเจริญ
ครับ ครับ
มันก็เลยขายได้ไม่ยากเพราะว่าตือนปีที่ซันย้ายออกพอดีอะคือช่วงต้นปี
อ ม
2016
ครับ
รถไฟฟ้าค่ะลงที่นั่นพอดี
อืม
เดินไปประมาณ10 กว่านาทีก็ถึงสถานีแล้ว
อ๋อก็เลย ทำให้ขายง่ายอะเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นย่านการค้าด้วย
เออเออ ครับผม นะฮะนั่นคือเรื่องของกระเป๋าเดินทางแล้วนี่คุณซันจะกลับไปที่นู่นอีกทีเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ กำลังคิดว่าน่าจะเป็นแบบให้ โควิดเบาๆลงนิดนึงอะค่ะพี่แจ๊ค
อืม ปีหน้าเลยฮะถ้าอย่างนั้นก็
คงจะประมาณนั้นอยู่นี่ก็มีเรื่องอะไรเจออะไรหลายๆอย่างสนุกดีค่ะ
<laughs> อ่า เออ
นี่น้องชายก็เจอเรื่องที่ไทยเหมือนกันเขาเคยส่งไปให้
ครับ
ที่รายการแล้วแต่ว่าเหมือนจะติดต่อมาแต่ก็เงียบหายไป
ครับ อ๋อเออต้องอาจจะตามคิวละมั้ง ได้ได้เดี๋ยวมีโอกาสคงได้คุยกัน นะครับ
ค่ะ
อ่าคุณซันก่อนไป ลองลาแฟน
ค่ะ
The Ghost Radio เป็นภาษาเกาหลีซะหน่อยไหม
ค่ะ
ลองลาแฟนๆ The Ghost Radio เป็นภาษาเกาหลีก่อนที่จะลาจากกันไป
จะให้บอกเป็นลาทำนองไหนดีคะ
ก็ลาแล้วฮะวันนี้คุณซันขอบคุณแฟนรายการ The Ghost Radio มากๆที่ฟังเรื่องของซันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอกันใหม่
อ๋อโอเคค่ะ
เชิญจ้ะ
ก็ก่อนอื่น ก็ขอแนะนำตัวแล้วก็บอกลาเลยแล้วกันนะคะ
ได้เลยจ้ะ
ค่ะ 안녕하세요. 나는 강여선입니다. 구독주세요. 감사합니다. ก็ ยังไงก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็
ครับ
คุณใจโอ
เรียบร้อยนะผม
ค่ะ
โอเคโอ้ผมไม่รู้ว่าจะจบตอนไหนไงไม่ถนัดภาษาขอบคุณมากๆคุณซันที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันแล้วก็
ค่ะ
ขอให้ ไอโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเรื่องของโควิดพวกนี้มันหายไปเร็วๆเนาะจะได้เดินทางกลับไปลุยไปทำงานกันต่อนะซันนะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ